สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่หมอพิกุลที่ WSN clinic นะคะ วันนี้พี่หมอจะมาสอนวิธีดูแลคางหลังผ่าตัดเสริมคางนะคะ การทำความสะอาดคางนะคะ ก็อยู่ที่ว่าน้องเสริมคางแผลนอกหรือแผลในเนาะ ถ้าแผลนอกก็จะอยู่ใต้คางประมาณ 1-2 เซนไม่เกินนี้นะคะ ถ้าเป็นแผลในก็จะอยู่ที่หน้าฟันข้างล่างตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องทำแผลในน้องก็อาจจะใช้น้ำเกลือเนาะ บ้วน นะคะ แล้วก็เช็ดแผลที่อยู่ตรงหน้าฟันตรงนี้นะ โดยอย่าให้มีคราบเศษอาหารหรือคราบเลือดเกาะนะคะ เพราะว่าถ้ามีคราบเศษอาหารหรือคราบเลือดเกาะที่แผล ก็จะทำให้แผลเราอักเสบติดเชื้อแล้วก็ไม่ติดนะคะ ก็อาจจะเป็นผลเสียก็คืออาจจะต้องมาเย็บแผลใหม่ได้นะคะ หรือแย่ๆหน่อยก็คืออาจจะต้องถอดพักคางได้นะคะ กรณีที่มีการติดเชื้อนะคะ กรณีที่เป็นแผลนอกเนาะ แผลเราจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ น้องก็ใช้ไม้พันสำลีเนาะ ชุบน้ำเกลือนะคะที่สะอาดนะคะ ไม่ต้องแฉะมากเนาะ แล้วก็เช็ดนะคะ ถ้าน้องมองไม่เห็นแนะนำกระจกนะคะ ส่องเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นแผลตรงนี้เนาะ มันก็จะทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะคะ หลังเช็ดเสร็จแล้วเราก็ต้องใช้ เนื่องจากแผลคางอยู่ข้างล่างเนาะ ก็อาจจะมีแบคทีเรียนะคะ เกาะที่ไหม น้องก็ต้องใช้ โพวิดีนนะคะ ซึ่งตัวนี้ ไม่ต้องแฉะมากนะ นิดเดียวนะคะ เช็ดไปที่ขอบแผลนะคะ เช้าเย็นนะคะ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงห้ามให้แผลโดนน้ำนะคะ 10-14 วันตามที่คุณหมอนัดตัดไหมเนาะ เพราะว่าเราจะใช้เวลาในการตัดไหมก็คือรอแผลติดสนิทดีก็ 10-14 วันนะคะ ถ้าใครที่ดูแลแผลดีแผลแห้งดีไม่มีหนองไม่มีคราบเลือดเกาะที่แผลเราก็สามารถตัดได้ที่ 10 วันนะคะ และที่สำคัญการเสริมคางเนาะ ต้องประคบเย็นด้วย เพราะว่าจะมีเส้นเลือดค่อนข้างเยอะนะคะ หลังผ่าตัดแรกๆอาจจะยังไม่บวมนะคะ แต่ว่าน้องต้องใช้ เจลประคบเย็นนะคะ ต้องไปแช่ช่องฟิตก่อนเนาะ แล้วก็ประคบ แบบนี้นะคะ บริเวณที่คำคางนะคะ ทั่วๆนะคะ ถ้ามีเลือดซึม น้องก็คอยเช็ด อย่าให้มีคราบเลือดเกาะนะคะ หรือถ้ามีเลือดซึมเยอะ หนูก็ต้องลงน้ำหนักเยอะนิดนึงนะคะ แต่พยายาม ทานี้นะคะ พอน้องทำแบบข้างหน้าอย่างนี้ มันจะทำให้ คางที่วางไว้ถอยได้ในช่วงแรก เพราะเขายังไม่เกาะตัวดีนะคะ การเสริมคางก็จะมีซิลิโคนเนาะ ภาวะเสี่ยงต่อการแพ้ก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่าซิลิโคนคือสิ่งแปลกปลอมที่เราฝังเข้าไว้ที่ตรงชิดกับกระดูกตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกแนะนำให้นอนหมอนสูงจะได้ไม่บวมเยอะ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารพวกของหมักของดอง หรือทุกสิ่งอย่างที่เราทานแล้วรู้สึกว่าทำให้แผลอักเสบหรือเกิดคางบวมต้องหยุดนะคะ ถ้าเราดูแลได้ดีในช่วงแรกคางเราก็จะสวยนะคะ หลังจากนั้นคางก็จะบวมหนักประมาณแค่ 3 เดือนแรก พอยุบเข้าที่เขาก็จะสวยกับเรานานๆไปตลอดชีวิตเลยนะคะ แต่ถ้าน้องๆถ้ามีความสงสัยยังไงก็สามารถทักแอดมินเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ